ในวันนี้เนี่ยเราจะมาสร้างเสียงดนตรีสุดไพเราะด้วยตัวละครพวกนี้กัน มองเผินๆเนี่ยก็อาจจะดูเป็นเกมน่ารักน่ารักนะ แต่ว่าคุณคิดผิด เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า incredibox sprunki นะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยสร้างเสียงเพลงจากพวกตัวละครพวกนี้นั่นแหละนะครับผม ซึ่งผมไปเจอมานะเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยอาจจะ dark กว่าที่คุณคิดอะนะ มันจะ dark ยังไงนะ เกมดูน่ารักจริงๆนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปกดกันเลยดีกว่าอ่ะกดเริ่มตรงนี้ใช่ไหม Click to start เริ่มมามีไอ้หน้าง่วงๆ8ไม่ใช่ มี7ตัวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองไล่กันเลยดีกว่าว่าแต่ละตัวทำอะไรได้บ้าง อันนี้อะไรเนี่ยเหมือนกบเอาไม่ใช่กบเป็นคน เป็นเหมือนดีเจอ่ะลองเอาเหมือนน่าจะเป็นหนามนะผมตัวนี้ไม่รู้คืออะไรอ่ะเป็นหนามจริงๆด้วยเฮ้ยเริ่มเข้าแล้วโอเคเงียบก่อนเงียบก่อน เดี๋ยวเราเอาตัวนี้นะครับผมน่าจะเป็นฉิ่งนะอ่ะพี่ทำเสียงสิพี่ เป็นตัวที่ก็เป็นฉิ่งจริงๆนั่นแหละนะครับผมก็คือจะทำเสียงคล้ายๆฉิ่งอะนะเหมือนคอมพิวเตอร์นะตัวนี้อ่ะนักประดาน้ำทุกคน <laughs> นักประดาน้ำโอ้โหเหมือนเป็นเสียง beatbox นะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันเพราะดีนะสำหรับผมอ่ะอันนี้เป็นดอกทานตะวันดอกอะไรสักอย่างเหมือนเสียงแบบเขาเรียกว่าเสียงอะไรอะไอ้ที่มันเขย่าเขย่าอะผมเรียกว่าเสียงพุ่มไม้เสียดสีกันแล้วเสียงพุ่มไม้เสียดสีกันโอเคออกไปอันนี้เหมือนเป็นแมวสีดำเป็นแมวจริงด้วยเฮ้ยเหมือนเป็นเสียงจูนวิทยุนะครับผมทุกคนผมว่าเพราะดีนะต่อไปถังโอ้ดูเหมือน Rainbow Friends เลยโอ้เสียงมันเหล็กครับทุกคนใช่เสียงมันเหล็กอันนี้โทรศัพท์ไม่ใช่นะประดาน้ำ V2 อ๋อเป็นแบตเตอรี่โอเคพอแค่นั้นถือว่าพอดีเหมือนกันนะแต่ว่าผมว่าน่าจะใช้กับดนตรีเราไม่ค่อยได้หรอกอะไฟแมนไม่รู้ไฟหรือเปล่านะเป็นตัวอะไรไม่รู้อ๋อนี่คือเสียงเองเหรอเนี่ยไร้สาระมากเลยออกไปเลยออกไปต่อไปเหมือนจะหมีนะครับผมหรือว่ากระต่ายโอ้เพราะเป็นเพลงเพลงหนึ่งเลยเนี่ยโอเคออกไปก่อนเพราะผมว่าเพราะต่อไปดวงอาทิตย์โอ้เป็นดวงอาทิตย์แบบเป็นดวงอาทิตย์โลกเพราะนะครับผมเป็นเสียงเพลงแบบเขาเรียกว่ามีความสุขอะเหมือนดวงอาทิตย์อะนะครับผมเวลาเรานึกถึงดวงอาทิตย์เรานึกถึงความแจ่มใสใช่ไหมล่ะออกไปก่อนปีศาจใช่ปีศาจ แค่นั้นเลยเหรอ โอเคเงียบไปก่อนต่อไปต้นไม้โอ้เป็นต้นไม้แบบต้นไม้จริงๆเลยทุกคน ร้องเพลงซะ หลอนๆนิดนึงแฮะแค่หน้ามันก็หลอนแล้วแต่เพลงมันดูหลอนๆนะผมว่านะ ต่อไปเป็นเอานี้ออกไปก่อนบังเพื่อน <laughs> โอ้ เดี๋ยวนะมันแตกต่างเลยจากตัวนี้คือแบบรูปทรงของมันไม่ค่อยจะแตกต่างจากตัวแรกเลยนะครับผมแต่ว่าเสียงดนตรีมันจะแตกต่างนะ ขอฟังอีกรอบ เพราะดีแต่ว่าไปต่อดีกว่าคาร์บอยเหรอ ฉีกผิวปาก เพราะอันนี้ก็เพราะเหมือนกันอันนี้อะไรเนี่ยคอมพิวเตอร์ของจริงแล้วโอ้นี่คอมพิวเตอร์แบบจริงๆ
Hello, would you like to have some fun with us right now?
โอ้
Come on, go sing along with us. And
เป็นเสียงเพลงที่แบบมีความหมายจริงด้วยนะครับผมอาจจะใส่ซับให้นะเอาเป็นว่าเราไปตัวต่อไปเลยดีกว่าอะไรเนี่ยเป็น ภูเขาเหรอภูเขาเนินเขา อ่ะ แค่นั้นเหรอ แค่นั้นเหรอ แค่นั้นใช่ไหม <laughs> โคตรจืด <laughs> แค่นั้นอ่ะกระต่ายสีชมพูวงเล็บสีชมพูอ่ะร้องเพลงสิพี่ เฮ้ย โคตรเพราะ <laughs> โคตรเพราะเลยด้วยอ่ะเอาอันนี้ออกไปก่อน
Come on, go sing along with us in this fun time. Hello,
โอ
would you like to have some fun with us right now?
้
Come on, go sing along with us in this fun.
โอเคพอแค่นี้ก่อนที่จะติดลิขสิทธิ์ <laughs> แล้วต่อไปตัวสีดำๆใครเนี่ย อุ้ย ดูแนวลึกลับลึกลับ นั่นพี่ดูง่วงนะพี่เอากาแฟไหมเอาไปก่อน <laughs> แล้วกลัวเหมือนกันนะอันนี้อะไร ฮะอ้าว what อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเสียงดังอะไรอะเสียงเฟรดดี้ดนตรีอะ what อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวอันนี้ผมว่าน่าจะใช่แล้วล่ะที่เขาบอกว่าเกมนี้มันน่ากลัว เสียงดังไปแล้วพี่ <laughs> แมว อันนี้ยังปกติอยู่นี่นะเอาตัวที่มันเสียงเพราะๆอ่ะตัวนี้ ก็ยังเสียงเหมือนเดิมนะ โอ้โห คอมพิวเตอร์ จากข้อความที่แบบชวนให้มีความสุขกลายเป็นข้อความที่ชวนให้น่ากลัวแทนว่ะพูดได้หมด กลายเป็นดนตรีน่ากลัวเลยอะ เอาตัวไหนดี ดวงตาเอามาใส่ไป ไอตัวดวงตาเหมือนอ๋อเป็นเสียงอย่างนี้อะออกไปเลยเสียงดังเกินไอตัวนี้เสียงดังอันนี้ล่ะ เป็นแนวแบบลึกลับลึกลับก็ยังเหมือนเดิมนะ ดูมืดมนมากขึ้น น่ากลัวทุกคนนี่นะผมแค่ตอนเย็นอ่ะโอ้โห ตัวเสาอากาศ โอเคออกไปเลยไอ้น่ากลัว <laughs> อันนี้ล่ะ อ๋อนี่ผมดูไปแล้วโอเคตัวน้ำหนาม น่ากลัวไอ้นี้ล่ะ อ้าวอ้าวออกไป โคตรน่ากลัว โทรศัพท์ยังเหมือนเดิมนะประดาน้ำ เหมือนเดิมหมดเหมือนเดิมทุกอย่างเลยทุกคน มีตัวไหนบ้างอะที่ผมยังไม่ดู ไฟ มันไม่ใช่ไฟ มันไม่ใช่ไฟมันเป็นพุ่มไม้จริงด้วยโอ้อะไรวะเนี่ย ตัวนี้ล่ะไอเนินเขาโอ้ น่ากลัว <laughs> แต่ละตัวเนาะ อันนี้ดีดูไปแล้วคาร์บอย ดูเศร้ามากขึ้น เสียงผิวปากดวงเวงดูอะไรมากขึ้นนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมว่านะเรามาสร้างดนตรีกันแบบจริงๆจังๆกันดีกว่านะผมเริ่มด้วยเจ้าตัวนี้ เป็นจังหวะเพลง แล้วก็ ตัวไหนอีกดี ตัวนี้ เอ้ยเข้าอยู่ต้นไม้ลองต้นไม้ดู โอ้ ต้นไม้ไม่มีเสียงดนตรีเหรอไอ้นี่แมวน่ากลัว แมวไม่รู้แมวหรือเปล่านะหรือสุนัขจิ้งจอกผมไม่รู้ ไม่มีอะไรอะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ เสียงเพราะไม่ใช่เหรอเราอะ โอเคเริ่มเพราะแล้วทุกคนแต่มันดังไปปะเนี่ย โอ้ ผมปรับเสียงไม่ได้ด้วย แต่รู้สึกตัวเนี้ยไม่เพราะเอาไปเลยเอาไป ไม่เพราะ ตัวนี้พุ่มไม้ผมไม่รู้นะว่าตัวอะไรชื่ออะไรบ้าง ไม่เหมาะ คอมพิวเตอร์ เนื้อร้องเป็นเนื้อร้อง พอละ ผมว่าพอละ อันนี้มาด้วย พูดสิพี่ เสียงเลอเหรอ <laughs> คุณเสียงเลอเลย ลองเอามาใส่คาร์บอยมาเอาใส่มามั่วๆก่อนให้มันครบก่อน อันนี้ไม่ เข้า เฮ้ย เข้า ทุกคนเข้า โอเค เอาไว้ก่อน มันมีวิธีทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม ตัวนี้เหรอ ยังไงอะลบไปมันก็ไม่กลับมาเป็นเหมือน คือมันทำยังไงอะทุกคน เอาตัวไหนมาก่อนดิ เอาแมว แมวหรืออะแมวจิ้งจอกอะ <laughs> ก็ทุกคนผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะเข้ากับเสียงดนตรีของตัวไหนแล้ว เพราะว่ามันดูเป็นแบบเสียงดนตรีที่มันเอาไว้ร้องเดี่ยวมากกว่า เอาเป็นว่าเราใส่มามั่วๆดีไหมนี่ตัวนี้ โอเคเข้าอยู่ อ่ะตัวสังกะสี โอ้ ได้อยู่นะ ว่าไหมอ่ะตัวนี้ โอเคเราได้นักร้องหลักแล้วก็คือตัวนี้กับตัวนี้มั้ง ตัวนี้ผมยังไม่ค่อยได้ยินเสียงแล้ว <laughs> โอเคเข้าแล้วทุกคนได้แล้วได้แล้ว ตัวนี้มาต่อ มันมาก คอมพิวเตอร์ ครบแล้ว เปลี่ยนเลยดีไหม <laughs> เหมือนเดิมนะครับผมทุกคน บอกเลยว่าเหมือนเดิม โอ้โห น่ากลัว คือโคตรน่ากลัวเลยทุกคน อันนี้พูดจริงโดยเฉพาะไอ้ตัวเนี้ย อะไรวะเนี่ยแต่ละอย่าง โอเค ออกไปก่อนนะ ออกไปก่อน ขอร้อง น่ากลัว แล้วมันจะ reset กลับมาเป็นเหมือนเดิมยังไงอะผมต้องเอาตัวอะไรออกมา ใบไม้ เอ้ย เออใช่ใบไม้ผมยังไม่ได้ลองออกมา โอ้โอเค ขอดูเสียงกัน เอาล่ะทุกคน ผมลองอีก combo นึงดีกว่า ผมเพิ่งคิดมาเมื่อกี้ ตัวนี้กับตัวนี้ดูจะเข้ากัน ผมว่า อ่ะ พูดสิ พูด โอเคเข้า ตัวไหนต่อดี ตัวนี้มันเป็นนักร้อง ร้อง ไม่เข้าอ่ะ ไม่เข้าจริงอันนี้ เอ้ยเดี๋ยวเราเอาชิงมาก่อน ร้องสิพี่ โอ้โหโคตรน่ากลัว แต่ว่า ผมไม่รู้จะเอาตัวไหนต่ออีกอะแต่ตอนนี้เข้ากันแล้ว ผมว่าเข้ากันแล้ว เออ เข้าแล้ว ตัวนี้ เสียงมันจะคล้ายๆกับตัวนี้อะดิผมว่า จริงไหมโอ้ โอเคเอานักร้องคนที่สองมา เอาดวงอาทิตย์มาด้วย <laughs> เอามาเอายำๆกันมา เพราะมากทุกคนโคตรเพราะ โอเค reset ก่อน เพราะเมื่อกี้เพราะแต่ว่า ผมไม่รู้จะหาอะไรมาอีกแล้วอ่ะมันจะจบไหมคลิปนี้คือแบบผมอยากให้มันกลับมาสดใสเหมือนเดิมว่าเสียงเพลงมันจะเป็นยังไงเอาล่ะ เอา combo อื่นกันดีกว่ามีอะไรไหมกดที่ตากดที่ตัวตัวละครกดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นคนนะผมทุกคน ผมอยากให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะทำยังไงมันมี combo อะไรไหมแบบเราจะต้องวางตัวนู้นตัวนี้อ่ะเราวางเรียงกันดู เฮ้ย เพราะมากทุกคนโคตรเพราะ โคตรเพราะเลย รอเหมือนเดิม ตัวนี้ไม่ต้อง นี่อะไรอ่ะ แมวจิ้งจอก ก็เข้าอยู่นะทำไมมันเข้าวะ คือตอนแรกมันไม่เข้าอยู่ดีเข้าเฉยงง ตัวนี้ ไม่ได้ตัวนี้ไม่คือไม่มีประโยชน์เลยเอาตัวที่มันทำให้เสียงดูวังเวงดีกว่าตัวไหนดีตัวนี้แล้วกัน ให้มันดูวังเวงขึ้นนิดนึงนะครับผม มันก็เหมือนเดิมนะทุกคนผมว่าน่าจะไม่มีอะไรให้เล่นแล้วแหละนะผมว่านะทุกคนผมว่าอาจจะมีอะไรอีกก็ได้แต่ผมว่าแล้วนะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเรามาฟังเสียงดนตรีกันดีกว่านะผมทุกคน เอาเลยเดี๋ยวเสียงดนตรีกัน เอาล่ะครับผมทุกคนเมื่อกี้ผมได้ทำการ reset เกมแล้วเพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่ได้ยินเสียงพวกนี้ตอนปกติเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองมาตัวนี้กันเลยเดี๋ยวเป็นดีเจ เออ โอ้โอ้โอ้ โอเค แล้วก็ตัวนี้ต่อ เป็นตัวนี้ทำให้เสียงมันดูวังเวงขึ้น แต่นี่เหมือนมันจะดูเพราะใช่ไหมเนี่ย เข้า เข้า เข้ากัน โอเค ต่อไปตัวอะไรดี ตัวนี้ ไม่ได้ไม่เข้าคือมันเสียงจังหวะมันไม่ค่อยเพราะนะครับผม สำหรับผมนะ เออ ได้แล้วอันนี้ เอาคอมพิวเตอร์ดู คอมพิวเตอร์เหมือนเป็นตัวเดียวที่พูดได้นะ
Would you like to have some fun with us right now? Go sing along with us in this fun time. Hello, would you like
โอเค เพราะอยู่ ผมว่าเพราะมาก โอเค เดี๋ยวเรามาลองตัวอื่นกันบ้างดีกว่า ตัวนี้
Time. Hello,
คือค่ายคอมพิวเตอร์พอดี
have some fun with us
โอเค เข้ากันอยู่ ตัวลึกลับลึกลับ ตัวใส่ hood ไม่รู้ชื่ออะไร
Time. Hello, would you like to have some fun with us right now?
เอาดวงอาทิตย์ดีกว่า มันดูแบบ มันดูทำให้น่ากลัว
This fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now?
ผมอย่าใช้ตัวนี้นะทุกคน เพราะตัวนี้มันจะทำให้แบบกลายเป็นมุม dark อะนะ
Hello, would you like to have some
ไม่ได้อะตัวนี้
us right now?
ไม่รู้ว่าหมีหรือกระต่าย
Sing along with us in this fun time. Hello, would you like to have some fun
โอเค ได้
right now?
อีกตัวหนึ่ง
Sing along
เอาตัวอะไรดี <laughs> ต้นไม้
time. Hello, would you like to have some fun with us right now?
เพราะพอแล้ว อันนี้ได้แล้วได้แล้ว
This fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now? Sing along with us in this fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now? Sing along with us in this fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now? Sing along with us
โอเค เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนเป็นโหมดกลางคืนเลย
Hello, would you like to
โอเค ผมอยากรู้อะเวลาแบบทุกคนกำลังร้องเพลงกันอยู่แล้วแบบผมเปลี่ยนโหมดกลางคืนจะเป็นยังไง ก็คือทุกคนหายไป แค่เลยเหรอ แค่ทุกคนหายไปแค่เลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวเรามาทำเสียงดนตรีอันสุดท้ายเพื่อปิดคลิปกันดีกว่านะครับผมทุกคน เดี๋ยวผมขอให้คนปิดคลิปนะไม่ใช่ให้นักร้อง เพลงสุดท้ายนะครับผมให้ตำแหน่งเป็น ใครดี เอาใครดีอะ <laughs> คนที่ร้องได้ก็มีไอ คอมพิวเตอร์นะที่ผมเห็นอะไรก็คือคอมพิวเตอร์ <laughs> มันมีอีกตัวนึงตัวนี้เหรอใช่ไหม อันนี้ก็น่าจะนับว่าร้องอยู่แหละมั้งแต่มันเป็นเสียงดนตรีนะอันนี้ผมว่าอันนี้ ไม่ใช่เป็นเสียงดนตรีธรรมดาอันนี้ใช่ไหม เสียงกลองอะแล้วอันไหนวะที่ผมเห็นว่ามันร้องได้อันนี้เหรอ ไม่ใช่ <laughs> เอาเป็นว่ามีหลักสองตัวนี้แล้วกันเราจะเอาตัวไหนเป็นตัวหลักดีเอาคอมพิวเตอร์มาเอาสองตัวมาเลยแล้วกัน <laughs> อ่ะมาสองตัวมันอาจจะไม่พอแต่รอไปก่อน ตัวนี้เลยดีไหมเอามาปิดดีกว่านะเพราะมันเป็นตัวท้ายๆ นี่มันเป็นตัวไล่โน้ตดีกว่าเอาตัวไหนนะดี ตัวนี้ ไม่มีอะไรเลยมันดูไม่มีอะไรเลยอะ แมวเหมือนกันอยู่ข้างๆกันได้ ตัวนี้ก็ยังไม่เคยลองนะเอาตัวที่ยังไม่เคยลองดีกว่า จังหวะกลอง เอาตัวที่ทำให้เสียงดูวังเวงมากขึ้นมาด้วยเอาตัวนี้มาด้วย เสียงโมอาตัวนี้เสียงเหมือนโมอาอยู่นะ ดูหลอนไปอีกแบบอะดูมันก็ได้อยู่นะมันดูหลอนไปอีกแบบนะทุกคน โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราปิดคลิปไปด้วยฉากนี้แหละนะครับผมอาจจะมาเก็บแบบเอาจริงว่าอาจจะมีเป้าหมายก็ได้นะเกมนี้แต่ผมไม่รู้อะ ป้าอาจจะมีแค่นี้นะผมทุกคนหรือไม่มันก็อาจจะมีมากกว่านี้แต่ผมไม่สนนะอันให้มันมีแค่นี้แหละนะทุกคนขอร้อง แค่นี้ก็น่ากลัวพอแล้วล่ะ